สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ก็หลายคนอยากจะให้ทำครอบโตข้อเหวี่ยงให้ดูหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะมีข้อเหวี่ยงนะ กำลังจะชัก7ก้าน IXZ นะครับโซนิกอันนี้ครอบโตแล้วอ่ะนี่มองฝั่งนี้ไม่รู้นี่มองฝั่งนี้แล้วกันเห็นไหมเนี่ยคือวิธีการครอบโตข้อเหวี่ยงเนี่ยมันแคบวงมันแคบไม่กว้างเอาเหล็กนะครับ เอาเหล็กเนี่ยมาดัดม้วนปุ๊บนี่เชื่อมตรงนี้เห็นไหม ครอบเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำการเก็บนะครับเพราะว่าอย่างนี้มันยังใส่ก้านไม่ได้มันยังยืดไม่ได้ยังไม่เสร็จนะครับผมอ่ะอันนี้เราเชื่อมฝั่งนี้เสร็จนะครับฝั่งเดียว นะครับผมฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ครอบโตก่อนนะครับผม ครอบโตเสร็จปุ๊บเก็บงานเชื่อม เสร็จปั๊บนะครับผม ขวาน ใส่ห่วงยืดก้าน กึงเก็บนะครับสมมุติว่าตัวนี้จะเอา107เราก็ครอบไปเลย109เผื่อไว้3มิลเผื่อไว้กึ่งออกนะครับผมบางทีเราเคาะแล้วเราอะไรแล้วเผื่อเหล็กมันยุบมันอะไรเงี้ย นะครับผมแต่เหล็กผมแข็งแน่นอนนะครับเคาะไม่มียุบเลยนะครับเพราะว่าผมใช้พลาสติกเคาะนะครับผมใช้ซุปเปอร์ลีนเคาะนะครับเหล็กก็จะไม่ค่อยยุบนะครับ อันนี้ก็ครอบโตก่อนแล้วก็ค่อยไปยืด นะครับผม อันนี้ก็คือการครอบโตข้อเหวี่ยงนะเหล็กเป็น2ชั้นเห็นไหม ชั้นนอกเชื่อมแล้ว เวลาทำเสร็จนะครับมันก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกับข้อเหวี่ยงไปเลยนะครับนี่ สนใจส่งมาทำได้นะครับยืดครอบถ่วงนะครับตอนนี้ก็ใครอยากถ่วงก็เจาะถ่วงให้ได้หมด นะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าถ่วงแล้วนะครับ นี่ครับของลูกค้าก็มาแก้ตะกั่วหลุดนะครับผมหลุดโอ้โห งานแก้มากกว่างานทำอีกทุกวันนี้นะครับผมเลยไม่ค่อยรับถ่วง นะครับแล้วก็ผมไม่ได้รับถ่วงด้วยแต่ส่วนมากลูกค้าจะถ่วงจากที่อื่นมาให้แก้นะครับวิ่งตะกั่วหลุดกันเป็นแถวเลยนะครับผมอันนี้ก็คือการครอบโตข้อเหวี่ยง นะครับก็สนใจฝากไว้ด้วยนะครับส่งมาทำได้นะครับ ติดต่อได้เพจลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับรับทำข้อเหวี่ยงมอไซค์ทุกรุ่นทุกชนิดนะครับผม2จังหวะ4จังหวะ ข้อเรือนะครับผม ล่าสุดก็ อะไรวะพารามอเตอร์ ยืดชักนะทำหมดอะเอาหมดอะนะครับผม ก็ยืดครอบถ่วงนะครับสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับเปลี่ยนก้าน อัดก้านนะครับผม กึงสลักนะครับกึงสลักนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า ลูกค้านะครับผม ตอนแรกนะครับเอาข้อเหวี่ยงมายืดมา ใส่ก้าน2จังหวะมา ก้าน2จังหวะก็สลักล่าง20 22ใช่ไหม22ทีนี้ นึกไงไม่รู้วันดีคืนดี นะครับอยากใส่ก้านเวฟเหมือนเดิมแต่ว่าชัก3เหมือนเดิมอยากใส่เป็นก้านเดิมเบื่อก้าน2จังหวะแล้ว นะครับผมก็กึงสลักใส่อัดเข้าไปได้เหมือนกันนะครับจาก25เหลือ23เหมือนกัน นะครับผมอันนี้ก็รับทำอยู่นะครับผมก็ทำลงไปให้ดูแล้วนะครับวันนั้นลูกค้าก้านเป็นสลักเล็ก2จังหวะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใส่ก้าน4จังหวะเหมือนเดิมนะครับก็กึงได้ นะครับแต่ว่ารูน้ำมันไม่มีเหมือนเดิมนะ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็คือการครอบโตข้อเหวี่ยง นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเวลา จะให้ดูตอนเชื่อมนะครับตอนพับเหล็กครอบเลยนะครับผมอันนี้เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ว่าFC อยากดูนะครับเลยทำไว้ให้ดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ